กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ มาแล้วนะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่นะครับ ศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับ ศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับ ให้หลักร้อยนะครับ ให้หลักสาม หลักสิบให้หลักหกนะครับ หลักหน่วยให้หลักเจ็ดนะครับ หลักร้อยนะครับ สามสอง สามห้า สามเก้า สามสอง สามห้า สามเก้านะครับ หลักสิบนะครับ หกสอง หกห้า หกเก้า หกสอง หกห้า หกเก้านะครับ หลักหน่วยนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเก้านะครับ ศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชม ข้อมูลบนนะครับ นกตาทิพย์นะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่นะครับ นกตาทิพย์นะครับ ให้หลักแปดนะครับ เด่นแปดวิ่งแปดลูดแปดเลยนะครับ แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ดนะครับ นกตาทิพย์นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่นะครับ เก่งจังนะครับ เจ้าแม่ทองมานะครับ เด่นนะครับ เด่นให้หลักเจ็ด รองให้หลักสองนะครับ ตัวเดียวนะครับ ให้หลักสองนะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า สองหนึ่ง สองสี่ สองห้านะครับ สามตัวให้มานะครับ เจ็ดหนึ่งสองเจ็ดห้าสอง เจ็ดหนึ่งสอง เจ็ดห้าสองนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เก่งจริงเจ้าแม่ทองมานะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม โชคดีมีโชค ร่ำรวย ร่ำรวยนะครับ สุดท้ายได้สุดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ กราบสวัสดีครับ